การบริหารร่างกายด้วยท่าฤาษีดัดตน เป็นภูมิปัญญาของไทยที่ช่วยสร้างเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง มีลักษณะเฉพาะคือ การเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายแต่ละส่วนหรือหลายส่วนพร้อมๆกัน ให้เป็นไปตามท่าทางที่ถูกกำหนดขึ้น แล้วนิ่งอยู่ในท่านั้นๆเป็นระยะสั้นๆ เท่ากับช่วงการกลั้นลมหายใจ ประมาณ 5-10 วินาที ถ้าบริหารสม่ำเสมอจะสามารถบรรเทาอาการปวดเมื่อย เคล็ด ขัดยอกได้ด้วย
ฤาษีดัดตนท่าแก้เกียรติ ท่าเตรียมให้นั่งขัดสมาธิวางมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าขาบริเวณหัวเข่า ยกมือทั้งสองข้างประสานกันและกำมือไว้ที่ระดับหน้าอก เหยียดแขนทั้งสองข้างออกไปด้านหน้าพร้อมกับดัดฝ่ามือให้หันออกมาทางด้านนอกจนแขนตรง ค่อยๆหันหน้าบิดลำตัวพร้อมกับแขนไปทางซ้ายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หายใจเข้า ค่อยๆเหยียดแขนยื่นออกไปอีกด้วยการยืดลำตัว นิ่งค้างไว้ประมาณ10วินาทีแล้วค่อยๆคลายหันหน้าและบิดลำตัวพร้อมแขนที่ยังอยู่ในท่าเหยียดตรงกลับไปทางด้านหน้า ค่อยๆหันหน้าบิดลำตัวพร้อมกับแขนที่เหยียดไปทางขวาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หายใจเข้าค่อยๆเหยียดแขนยื่นออกไปอีกด้วยการยืดลำตัว นิ่งค้างไว้ประมาณ10วินาทีแล้วค่อยๆคลาย หันหน้าและบิดลำตัวพร้อมแขนที่ยังอยู่ในท่าเหยียดตรงกลับไปทางด้านหน้า ยกแขนที่เหยียดขึ้นด้านบนจนฝ่ามือหันไปทางด้านบน หายใจเข้า ค่อยๆเหยียดแขนยื่นขึ้นไปอีกด้วยการยืดลำตัว นิ่งค้างไว้ประมาณ10วินาทีแล้วค่อยๆคลาย ลดแขนลงย้อนกลับไปอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ 3-5 รอบ ฤาษีดัดตนท่าแก้ปวดท้องแก้สะบักจม ท่าเตรียมให้นั่งขัดสมาธิวางมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าขาบริเวณหัวเข่า งอข้อศอกให้แขนและฝ่ามืออยู่ด้านหน้าในแนวดิ่ง ค่อยๆยกแขนทั้งสองข้างขึ้นจนข้อศอกอยู่ระดับเดียวกับบ่า กระดกข้อมือเล็กน้อย หายใจเข้าค่อยๆแบะไหล่ โดยเหวี่ยงแขนและข้อศอกไปทางด้านข้างและด้านหลัง พร้อมกับยกแขนและกางข้อศอกออกเป็นมุมป้านฝ่ามืออยู่เหนือศีรษะ แอ่นอก แบะไหล่ให้มากที่สุด พร้อมกับเชิดหน้าและกระดกข้อมือให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นิ่งค้างไว้ประมาณ10วินาทีแล้วค่อยๆคลาย ย้อนกลับไปอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ 3-5 รอบ ฤาษีดัดตนท่าแก้ลมปวดศีรษะ ท่าเตรียมให้นั่งขัดสมาธิวางมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าขาบริเวณหัวเข่า ชันเข่าข้างซ้ายขึ้น หันปลายเท้าซ้ายออกไปทางด้านข้างให้มากที่สุด ยืดลำตัวตรง พนมมือให้ปลายนิ้วอยู่ที่ระดับคาง กางศอกออกให้ส่วนแขนขนานกับพื้น ยกมือที่พนมไว้วางบนศีรษะ หายใจเข้า และออกแรงให้ข้อมือดันกัน พร้อมกับดัดปลายนิ้วมือไปทางด้านซ้ายและขวา นิ่งค้างไว้ประมาณ 10 วินาที แล้วค่อยๆคคลาย ย้อนกลับไปอยู่ในท่าเตรียม ชันเข่าข้างขวาขึ้น หันปลายเท้าขวาออกไปทางด้านข้างให้มากที่สุด ยืดลำตัวตรง พนมมือให้ปลายนิ้วอยู่ที่ระดับคาง กางศอกออกให้ส่วนแขนขนานกับพื้น ยกมือที่พนมไว้วางบนศีรษะ หายใจเข้า และออกแรงให้ข้อมือดันกัน พร้อมกับดัดปลายนิ้วมือไปทางด้านขวาและซ้าย นิ่งค้างไว้ประมาณ 10 วินาที แล้วค่อยๆคคลาย ย้อนกลับไปอยู่ในท่าเตรียม ทำสลับข้างซ้ายและข้างขวา นับเป็น1รอบ ทำซ้ำ 3-5 รอบ ฤาษีดัดตนท่าแก้ลมเวียนศีรษะ ท่าเตรียมให้นั่งขัดสมาธิวางมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าขาบริเวณหัวเข่า หันฝ่ามือข้างขวาให้ปลายนิ้วชี้ออกไปทางด้านข้าง ยกฝ่ามือข้างซ้ายวางไว้บนศีรษะบริเวณหลังใบหูซ้าย ให้สันมืออยู่บริเวณกกหู ปลายนิ้วชี้ขึ้น หายใจเข้า ระหว่างนั้นแขนซ้ายออกแรงดันศีรษะให้เบือนหน้าไปทางขวาให้ได้มากที่สุดจนรู้สึกตึงต้นคอ พร้อมกับแบะไหล่ซ้ายออก ส่วนฝ่ามือขวาออกแรงกดที่หัวเข่าต้านไว้ นิ่งค้างไว้ประมาณ 10 วินาที แล้วค่อยๆคคลาย ย้อนกลับไปอยู่ในท่าเตรียม หันฝ่ามือข้างซ้ายให้ปลายนิ้วชี้ออกไปด้านข้าง ยกฝ่ามือข้างขวาวางไว้บนศีรษะบริเวณหลังใบหูขวา ให้สันมืออยู่บริเวณกกหู ปลายนิ้วชี้ขึ้น หายใจเข้า ระหว่างนั้นแขนขวาออกแรงดันศีรษะให้เบือนหน้าไปทางซ้ายให้ได้มากที่สุดจนรู้สึกตึงต้นคอ พร้อมกับแบะไหล่ขวาออก ส่วนฝ่ามือซ้ายออกแรงกดที่หัวเข่าต้านไว้ นิ่งค้างไว้ประมาณ10วินาที แล้วค่อยๆคลาย ย้อนกลับไปอยู่ในท่าเตรียม ทำสลับข้างซ้ายและข้างขวา นับเป็น1รอบ ทำซ้ำ 3-5 รอบ ฤาษีดัดตนท่าแก้ลมข้อมือ ท่าเตรียมให้นั่งคุกเข่าปลายเท้าราบไปทางด้านหลัง วางมือทั้งสองข้างไว้ที่หน้าขาบริเวณหัวเข่า พนมมือให้ปลายนิ้วอยู่ระดับคาง หายใจเข้า ค่อยๆบิดลำตัวพร้อมกับหันหน้าไปทางด้านซ้าย หันหน้าไปทางซ้ายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พร้อมออกแรงดันที่ข้อมือและดัดปลายนิ้วมือไปข้างซ้าย นิ่งค้างไว้ประมาณ10วินาที แล้วค่อยๆคลาย บิดลำตัวและหันหน้ากลับไปอยู่ในท่าตรง หายใจเข้า บิดลำตัวพร้อมกับหันหน้าไปทางด้านขวา หันหน้าไปทางขวามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พร้อมออกแรงดันที่ข้อมือและดัดปลายนิ้วมือไปข้างขวา นิ่งค้างไว้ประมาณ10วินาที แล้วค่อยๆคลาย บิดลำตัวและหันหน้ากลับไปอยู่ในท่าตรง ทำสลับข้างซ้ายและข้างขวา นับเป็น1รอบ ทำซ้ำ 3-5 รอบ ฤาษีดัดตนท่าแก้แน่นหน้าอก ท่าเตรียมให้ยืนตัวตรง แขนแนบข้างลำตัว ทำท่าบริหารโดยย่อตัวลงเล็กน้อย หายใจเข้า เหยียดแขนทั้งสองข้างไปทางด้านหลัง ค่อยๆแอ่นอก แบะไหล่ เชิดหน้า พร้อมกับเหยียดแขนไปทางด้านหลังจนสุด เท่าที่จะทำได้ และกระดกข้อมือขึ้น นิ่งค้างไว้ประมาณ10วินาที แล้วค่อยๆคลาย ย้อนกลับไปอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ 3-5 รอบ ฤาษีดัดตนท่าดำรงกายอายุยืน ท่าเตรียมให้ยืนตัวตรง มือทั้งสองข้างจับไม้เท้าหรือไม้พรองในระดับเอว โดยให้มือข้างหนึ่งอยู่สูงกว่ามืออีกข้างหนึ่ง แยกขาให้เท้าทั้งสองอยู่ในแนวเดียวกับหัวไหล่ แบะปลายเท้าออกไปด้านข้างให้ได้มากที่สุด หายใจเข้า ค่อยๆย่อเข่าลงพอประมาณ มือที่จับไม้เท้าไม่เคลื่อนที่ แต่ออกแรงกดลงกับพื้นเพื่อทรงตัว ย่อลงไปจนมืออยู่ระดับเดียวกับอก หลังตรง หน้ามองตรง นิ่งค้างไว้ประมาณ 10 วินาที แล้วค่อยๆคลาย ย้อนกลับไปอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ 3-5 รอบ ฤาษีดัดตนท่าแก้ตะคริวมือแก้ตะคริวเท้า ท่าเตรียมให้ยืนตัวตรง แขนแนบอยู่ข้างลำตัว แยกขาให้เท้าทั้งสองอยู่ในแนวเดียวกับหัวไหล่ แบะปลายเท้าออกไปด้านข้างให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ค่อยๆย่อตัวลงเท่าที่จะทำได้ มือทั้งสองข้างจับที่หน้าขาใกล้บริเวณขาหนีบ ปลายนิ้วชี้เข้าด้านใน พร้อมกับออกแรงกดบีบเค้นที่หน้าขา ยืดหลังตรง หน้ามองตรง นิ่งค้างไว้ประมาณ 10 วินาที แล้วค่อยๆคลาย ย้อนกลับไปอยู่ในท่าเตรียม ทำซ้ำ 3-